โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กัน ในช่องเล็กลักกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม PUBG นะครับซึ่ง ไม่ได้เล่นมา ปีหนึ่งได้ละใช่ไม่ได้เล่นตั้งแต่ ผมไม่ได้เล่นมา ปีกว่าครับปีกับอีก6 เดือนอ่ะใช่ปีกว่า เรามาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งเมื่อก่อนนี่ผมติดมากนะ PUBG เมื่อก่อนคือผมติดแบบติดเลยอะ รู้จักของรู้จักอะไร นะครับ หมวกโคตรเท่เลย คือเมื่อก่อนนี่ผมติดแบบติดเลยนะ ติดจริงๆอะ ไม่ได้ติดโกหกเลยติดจริงนะ ติดแบบจริงๆอะเฮียจริงจังอะผมติดแบบจริงจังไม่ขอไปในคำหยาบนะ ดูดิเชี่ยมันดีขึ้นอะ รู้สึกว่าไปเอาไป ผมเลือกแบบสุ่มเลยแล้วกันนะครับไป let's go เฮ้ย เร็ว มันอยู่กันไหมเนี่ย Hey bro Hey อะไรของมันวะที่ไม่คุยกันเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับเริ่มมาได้ละ ซึ่งเอ้ย ความเร็วมองไม่ยังแปลกๆเป็นไงผมมี skin ของพิก้าชิคเลตด้วยเป็นไง คือเมื่อก่อนผมบอกแล้วผมเล่นจริงไม่ได้โกหกด้วย ผมเล่นแบบจริงจังเลยนะเมื่อก่อนอ่ะนี่ดูดิ ผมเติมซื้อ skin ก้าชิคเลตด้วยอ่ะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันว่ามันจะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไปตั้งค่าก่อน ผมพูดเลยว่าผมเล่นจริงจังเมื่อก่อนอะเล่นแบบเมื่อก่อน rank ตอนนั้นผม เล่นไอ้ rank ยังไม่มาเลย พูดแค่นี้ มันกดค้างยังไงแล้ววะยาตอนนั้นผมเล่นอะแรงยังไม่มาเลย แรงในเกม PUBG อะเอาแล้วมึงออกทำไมอะไอ้เบอร์หนึ่งอะ เฮ้ย bro เบอร์หนึ่งไปไหนอะก็คือเล่นมั่วมาครับตอนนี้ไปมั่วเลยไปเรื่อยอะ เชี่ยไม่รู้แหละเสียงอุ้ยยินเสียงคีย์บอร์ดขออภัยนะครับมันอยู่ใกล้ไมค์นะครับ เมื่อกี้มันยิงกันอะ ไม่ได้ใส่หูฟังด้วยเนี่ย ทำไปเล่นแบบไม่ใส่หูฟังวิ่งใส่ดีร้อยมันยิงกันอะ ผมได้ยินจากลำโพงอะได้ยินเสียงสะท้อนขออภัยเลยนะ หูฟังไม่ได้ใส่ด้วยมันดิทำไมอ๋อ ไม่ดี งูแม่งยิงกันตรงนู้นนี่เหี้ยไม่ได้ใส่หูฟังเร็วเร็วเร็วอ๋อ โอ้ยเหี้ยมึงยิงโอ้ย ยาโอ้โหเลือดกูไปอีกแล้ว เอาล้มอีกอย่าล้มนะสวย อยู่ไหนวะ เชื่อ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเอ้ย เชี่ยคุมปืนไม่อยู่เลย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไปก่อน สวย เพื่อนยิงดาวหมดเลยวะผมคุมปืนแบบไม่อยู่เลย ไม่ใช่เป็นไรวะ คุมแบบไม่อยู่เลยนะทำไม่เล่นไป เพื่อนแตก sorry bro โถ่เว้ย ไม่มีกล่อง กล่องไม่มีอะไรเลย มันยิงกันนานละ เฮ้ยคนข้างหน้าเฮียวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม ไม่เห็นนะเสร็จกู ตามมาตามมา กูพูดเลยไม่เห็นนะเสร็จกู เอาดาวดิเอาเฮ้ยโอ้โหโดนขวายิง โอ้ โอ้โห อุตส่าห์ยิงดาวเอ็ดเค เพื่อนช่วยหน่อย ดาวดาว พูดยังไงวะไอ้เหี้ย knock down knock down knock down one one knock down home ศัตรูภาษาอังกฤษเหี้ย No not I go home one pieces เหี้ย one piece เหี้ย ปัญญาอ่อน healing healing friend go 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 <laughs> กูพูดไปเรื่อยอะ เมื่อกี้อยากอะไรก็พูดนะ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ยิงดาว กลับมาหน้าเล่นเหมือนเดิมแล้วหน่อย ดูดิ เอามันดาวแล้วมันอยู่ข้างล่างอะ อยู่ smoke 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 เพื่อนบอกยัดแม่พูดอะไรเยอะแยะ <laughs> เพื่อนเห็นปะ เอายิงยิ้มดิโอ้โหกว่าจะยิง <laughs> โอเคนะครับผมก็ ดูกล้องกันตายนะ ดูนะครับ ดูตอนที่ผมอันนี้ได้ยิงได้ปะใช่ปะหรือว่าตอนที่ผมตาย ไม่รู้ไอ้เหี้ย อ๋อเร็วดิเฮ้ย นี่ครับข้อเสียของการตีแม่งก็จะช้าอย่างนี้แหละ อ๋อนี่เป็นกล้องกันตายผมยิงนะมันได้ยินเสียงผมยิงละ นี่ขึ้นปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ๋อนี่คือผมยิงใช่ปะ ผมยิงดาวยิงไอ้นู่นดาวแล้ว นู่นไอ้นู่นดาวแล้วนี่ชื่อผมขวาบน โดนซ้ำเย็ดเคโอ้โห